เป็นจังได๋บ่รู้ เรื่องมันให้ของให้
อืม
พอดีว่าเขาไปกับบ่ไป
ครับ
เป็นบวกตุ่มนี่ มันเป็นบวกตุ่มเลยเนี่ย
อืม สวัสดีครับผม สวัสดีเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ นี่พามาเบิ่งรถใหม่พี่น้องยันม่านะครับ ym 357A ของเสี่ยปุ่ง พิกัดทางบ้านบางโคเฮามื้อนี้มาปั่นหน้าพี่น้อง น้องตาทางบ้านห้วยขี้เหล็กนะครับเพิ่นมาซื้อหน้าอยู่ทางพี่มื้อนี้เพิ่นมาวานนะครับ วานข้าวเจ้าใหญ่เฮา เอายันมารุ่นใหม่นะครับออกมาใหม่ๆเลยปีนี้ครับเพิ่งใช้งานไปได้เดือนเดียวเองนี่ นะครับ ym 357A นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นธรรมดานะครับ57แรงมา แต่ว่าเป็นล้อธรรมดาครับบ่แม่นรุ่นล้อโตนะครับ รุ่นล้อโตมันต้องเป็นL1 นะครับ L1 357 L1 นะครับอันนี้ 357A นะครับ เป็นตัวธรรมดาพี่น้อง น้ำหนักอยู่ที่ 1,790 กิโลนะครับ เมื่อนี้มาปั่นพี่น้อง ตัวปั่นเพิ่นก็เป็นของยันมานะครับ สวยๆเลยพี่น้องเอ้ย กำลังอัดกันแท้ก่อนพี่น้องอัดกันแท้ซะก่อนนะครับ ผลแท้ขาด อัดขึ้นสูงๆรถเพื่อมันยบ ภาพอาจจะมั่วภาพอาจจะสั้นจักหน่อยเด้อพี่น้องนะครับ ขอโทษขออภัยนะครับมันเต้นมันนี่หลายกระไดสำหรับภาพที่มาถ่ายทำมื้อนี้พี่น้อง อัดคันแท้ซะก่อนนะครับเดี๋ยวจัง สิได้ปั้นวานปั้นนะครับเนี่ยเพิ่นกำลังวานอยู่บ่ทันได้พ่อให้อยู่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งเพิ่นอัดคันแท้ไปพังๆนะครับCWD ขับเคลื่อน4ล้อนะครับ CTNV 94นะครับCTNV 94L 16 วาล์วนะครับตัวนี้ซิ่ง เครื่องยนต์4สูบ Direct Injection 17แรงม้านะครับวัดรอบเครื่องที่ 2,400 รอบต่อนาทีนะครับสำหรับ ยันมาตัวนี้พี่น้อง17แรงม้านะครับ เป็น รุ่นกระทะยางธรรมดานะครับบ่แม่นรุ่นล้อโต ยางหน้าก็ใส่ ยาง 8.18 นะครับสำหรับกระทะยางหน้านะครับทั้งหลังก็ 13.6 23 โอ้ 26 นะครับ สำหรับล้อหลัง เพิ่นใส่มือวานเอานะครับ น่าจะไปปั้นมาแต่เทิงพุ่นพี่น้องพุ่นละ มาแต่ทางพุ่นนะครับ น้ำก็ยังมีอยู่พี่น้องแต่ว่าเพิ่นแซ่เข่ามานะครับ ตัวนี้น่าจะปั้นตมซะก่อนจังสีวานนะครับมีน้ำ ไปขึ้นไปเบิ้งไปชมกันนะพี่น้อง เขากำลังแตก งามเลยครับ นี่พอดีวานตมนะครับนี่ โอ้เปิดฝาปั้นเลยบ่ โอ้หญ้าหวายหลายพี่น้อง หญ้าหวายหลายครับนี่ เพิ่นอาจจะแล่นสองรอบนะครับ แล่นรอบเดียว บ่น่าจะผ่านนะครับเพราะว่าหญ้าหวายแห้งอีหลี ใส่เกียร์หนึ่งนะครับในการปั่น เพราะว่า มีสองระบบนะครับ มีสองเกียร์นะครับเกียร์หนึ่งเกียร์สองนะครับสำหรับระบบปั่นเนี่ยนะครับ รอบ อยู่ที่540นะครับตัวนี้รอบเกียร์หนึ่ง โอ้ ห่วยมันคือเป็นสัตว์ระบาด เกียร์สองนี่705 740นะครับ อันนี้ปั่นเกียร์หนึ่งนะครับ โอ้หญ้าหวายมาโพดเลย มันต้องแล่นสองรอบแล้วครับ ก็สั่นมันกะบ่แตกบ่ละเอียดดอกนะครับแนมเบิ่งแล้วมันหญ้ามันเยอะซะเหลือเกินพี่น้อง ตกลง ปิดฝาปั่นนะครับ รอบ TPO อยู่ที่รอบ เจียนี่อยู่ประมาณ 2,000 นะครับ 2,064 รอบต่อนาทีนะครับสำหรับรอบปั่นของเกียร์หนึ่งเพิ่น ได้แล่นสองรอบแล้วพี่น้องเบิ่งแล้วหญ้าค้างหยางอยู่คือเก่าอยู่ <laughs> หญ้าหวายแห้งครับเพิ่นใส่อีแต๊กไถนะครับเพิ่นบ่ได้ใส่รถไถใหญ่เฮาไถ มันก็เลยอยากปั่นลงยากจังหน่อยนะครับเพราะว่าก้อนขี้ไถมันน้อยนะครับสำหรับรถไถหน้าเฮา รถไถเดินตามนะครับเพิ่นไถไว้ แต่ว่ายามปั่นเพิ่นเอารถ ไถใหญ่เฮามาปั่นนะครับ ym 57A ครับ วันนี้มาเบิงมาชมของใหม่พี่น้อง เสี่ยปุ่ง ปริมาณกระบอกสูบอยู่ที่ 3,054 ซีซีนะครับ สำหรับรุ่นนี้พี่น้อง สี่สูบ Direct Injection 57 แรงม้านะครับ น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ 1,790 กิโลนะครับ ระบบ ก็ถือว่าโอเคนะครับตัวนี้เป็น synchromesh นะครับระบบเกียร์8เกียร์เดินหน้า8เกียร์ถอยหลังพี่น้อง synchromesh ระบบเปลี่ยนทิศทางนี่ก็ synchromesh นะครับ เปลี่ยนเกียร์ โดยไม่ต้องหยุดรถพี่น้อง เหยียบคลัตช์เข้าเกียร์ไปรถนะครับ ถือว่าสะดวกสบายไปอีก สำหรับรุ่นนี้นะครับ รูปทรงสวยงามโฉบเฉี่ยวพี่น้อง นี่รอบที่สองนะครับ ปั่นสองรอบพี่น้อง เสียงเครื่องนี่นิ่มขนาดเลยนะครับ สุดยอดเลย ระบบ TPO แยกอิสระนะครับ เป็น ระบบ TPO แยกอิสระ ควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับสำหรับโรตารี่หรือว่า TPO เฮานี่นะครับ รูปทรงสวยงามครับสำหรับรุ่นนี้พี่น้อง ออกมา ล่าสุดนะครับสำหรับยันมาตัวนี้ก็ได้ปีกว่าๆแล้วนะครับ ฝนก็ตกดีครับหอดยามวานเขาพี่น้องเอ้ย มาอีกแล้วครับพุ่นแหล่มาอีกแล้ว3 มือแล้วเลี้ยงกันอยู่นี่ เอาสำหรับมื้อนี้คลิปนี้อำลาพาจากกันสักนิดสักก้อนพี่น้องเดี๋ยวคลิปหน้าพอกันไหมครับ ขอให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ คิดหยังก็สมความมุ่งมั่นปรารถนาพี่น้อง มื้อนี้ก็อยู่กับสมบัติ ดั้มซิ่งนะครับเป็นผู้จาสู่พี่สู่น้องได้ฟังกัน อยู่กับเฒ่าแก่ใหม่นะครับ เฒ่าแก่ปุ่ง ยันม่า ym 357A นะครับ สวยๆรอๆเลยครับนี่รุ่นใหม่ คลิปหน้าพ้อกันใหม่พี่น้องสำหรับมื้อนี้ลากันสักนี้แล้วครับ สวัสดีครับผม